เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota Corolla ครับ Toyota 3ห่วงสวยกิ๊บเลย3ห่วงทนให้ห่วงขี่ซิ่งขี่เที่ยวได้สบาย จัดทรงมาหล่อๆครับรถบ้านแท้เจ้าของใช้งานอยู่ทุกวันครับไม่มีปัญหาพร้อมใช้ได้เลย เครื่อง 1.3 ครับประหยัดสุดๆเครื่องดีเกียร์ดีเกียร์ออโต้ด้วยครับ เข้าใช้งานได้เลยครับ ความร้อนปกติไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนเดินทางไกลได้สบายใช้น้ำมันล้วนๆครับสดๆไม่เคยแก๊สพวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าทั้ง4บาน กุญแจรีโมทด้วยประตูระบบเซ็นทรัลล็อกแอร์เย็นเพลงเพราะภายในสะอาดโดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมเลยนะครับ ราคาแค่ 35,000 บาทเท่านั้นเองสุดคุ้ม ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีหมายเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลย ภายนอกก็สวยเงางามครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยเท่านั้นเอง ช่วงล่างดีครับไม่ส่ายครับนิ่ง ก็ถ้ากระแทกก็มีดังบ้างนิดหน่อยเท่านั้นนะครับแต่ไม่มีปัญหากับการใช้งานครับพร้อมใช้ ภาษี65นะครับเล่มเอกสารชุดโอนมีครบภาษีขาดก็ไปต่อตอนโอนได้ พิกัดดูรถอยู่ราชบุรีท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ